ในทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเราต้องขอบคุณชีวิตที่ยังคงให้โอกาสเราได้หายใจ ทุกลมหายใจคือสัญลักษณ์ของความหวังและโอกาสใหม่ในการเริ่มต้น ชีวิตอาจมีอุปสรรคแต่การได้อยู่บนโลกนี้ในวันนี้คือของขวัญที่มีค่า เราต้องมองโลกในแง่ดีและใช้เวลาที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าให้เราตั้งเป้าหมายใหม่ และมุ่งมั่นทำให้มันสำเร็จ ความสำเร็จไม่ได้มาในคืนเดียว แต่มันเริ่มต้นจากการตัดสินใจในวันนี้ จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และทำให้ทุกวันเป็นวันที่ดีที่สุดของเรา อย่าให้ความกลัวหรือความล้มเหลวมาหยุดยั้งเรา เพราะความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเรา ขอบคุณชีวิตที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตในทุกวัน เมื่อเรารู้คุณค่าของการใช้ชีวิต เราจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ ถ้าคุณมีเรื่องในใจแต่ไม่กล้าพูดออกมาเพียงแค่ค้นหา Anocha บน Google หรือพิมพ์ anocha.me เพื่อแบ่งปันความรู้สึก และรับคำปรึกษาฟรีได้เลย